หาตัวหาร สามร้อยสามสิบสอง หารด้วยจำนวนใด เท่ากับ แปดสิบสาม ต้องการหาตัวหาร จะใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารมาช่วยในการหาคำตอบ เราจะดูว่า แปดสิบสาม คูณจำนวนใด จะได้ สามร้อยสามสิบสอง แปดสิบสาม คูณหนึ่ง เท่ากับ แปดสิบสาม ยังไม่เท่ากับตัวตั้งนะคะ แล้วถ้านำ แปดสิบสาม คูณสอง เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบหก ยังไม่เท่ากับตัวตั้งนะคะ แล้วถ้านำ แปดสิบสาม คูณสาม เท่ากับ สองร้อยสี่สิบเก้า ยังไม่เท่ากับตัวตั้ง ถ้านำ แปดสิบสาม คูณสี่ เท่ากับ สามร้อยสามสิบสอง เท่ากับตัวตั้งนะคะ ก็คือ แปดสิบสาม คูณด้วยสี่ เท่ากับ สามร้อยสามสิบสอง แล้วถ้าเขียนในรูปของการหาร นำ สามร้อยสามสิบสอง มาเป็นตัวตั้ง ต้องหารด้วยจำนวนใดจะเท่ากับ แปดสิบสาม สามร้อยสามสิบสอง มีแล้ว แปดสิบสาม มีแล้ว จำนวนที่ยังไม่มีก็คือ สี่ ก็เติมเลข สี่ สามร้อยสามสิบสอง หารด้วยสี่ เท่ากับ แปดสิบสาม